ค่ะ 1. หลักการออกฤทธิ์ของยา ยาเป็นสารเคมีที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะไปออกฤทธิ์กับโมเลกุลเป้าหมายที่อยู่ในร่างกายหรือเชื้อโรค โดยโมเลกุลเป้าหมายเหล่านี้ อาจจะเป็นโปรตีน เอนไซม์ กรดนิวคลีอิก หรือส่วนประกอบอื่นๆ การจับกันระหว่างยากับเป้าหมายเป็นไปตามหลักการทางเคมี เช่น พันธะไฮโดรเจน พันธะไอออน หรือแรงวันเดอร์วาลส์ ตัวอย่างกลไกสำคัญได้แก่ เอนไซม์ ยาจำนวนมากทำงานโดยการยับยั้งเอนไซม์ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในร่างกาย ตัวอย่างเช่น เพนิซิลลิน ยับยั้งเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างผนังเซลล์ของแบคทีเรีย รีเซปเตอร์ ยาจับกับรีเซปเตอร์บนเยื่อหุ้มเซลล์ประสาท ทำให้ลดความเครียด ความรู้สึกเจ็บปวด กรดนิวคลีอิก ยาบางชนิดไปรบกวนการจำลอง หรือการถอดรหัสพันธุกรรม เช่น ยาต้านไวรัส HIV ที่ยับยั้งเอนไซม์รีเวิร์ส โปรตีนโครงสร้าง ยาบางชนิดทำให้โปรตีนที่เป็นโครงสร้างสำคัญของจุลชีพผิดปกติ เช่น ยาต้านมะเร็งบางชนิด รบกวนการสร้างไมโครทูบูล ทำให้เซลล์ไม่สามารถแบ่งตัวได้ 2. ตัวอย่างของยาและการออกฤทธิ์ 1. ยาแก้ปวด พาราเซตามอล ยับยั้งการสร้างพรอสตาแกลนดินในสมอง ทำให้ลดการส่งสัญญาณความเจ็บปวด และลดไข้ ยับยั้งเอนไซม์ไซโคลออกซิเจเนส ทำให้ลดการอักเสบ ลดปวดและไข้ค่ะ มอร์ฟีน จับกับ โอปิออยด์รีเซปเตอร์ในสมอง ทำให้สมองรับความเจ็บปวดน้อยลง ยาปฏิชีวนะ เพนิซิลลิน เพปทิโดไกลแคน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของผนังเซลล์แบคทีเรีย ทำให้เซลล์แตกและตาย
เตตราไซคลิน ขัดขวางการสังเคราะห์โปรตีนของแบคทีเรีย โดยจับกับหน่วยย่อยของไรโบโซม อีริโทรไมซิน ขัดขวางการเคลื่อนที่ของไรโบโซม ทำให้การสร้างโปรตีนหยุดชะงัก 3. วัคซีน วัคซีนไม่ใช่ยาโดยตรง แต่เป็นการนำเชื้อโรคที่ตายไปแล้ว อ่อนฤทธิ์ลงหรือส่วนประกอบของเชื้อ เช่น โปรตีนผิว เข้ามาสู่ร่างกาย เพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ตัวอย่าง เช่น วัคซีนโปลิโอ วัคซีนตับอักเสบบี วัคซีนโควิด-19 เมื่อร่างกายเจอเชื้อจริง ระบบภูมิคุ้มกันจะถูกฝึกมาก่อนใช้งานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ
3. ปัญหาการใช้ยาผิด แม้ว่ายาจะช่วยบำบัดโรคได้ แต่การใช้ยาอย่างไม่ถูกต้องอาจจะก่อให้เกิดปัญหาร้ายแรงได้ เช่น 1. การดื้อยา เกิดจากการใช้ยาปฏิชีวนะไม่ครบตามที่แพทย์สั่ง หรือใช้พร่ำเพรื่อโดยไม่จำเป็น ทำให้เชื้อโรคปรับตัวและพัฒนาความสามารถในการทนต่อยาที่ใช้ เช่น เชื้อแบคทีเรียดื้อยาหลายชนิด เป็นปัญหาสาธารณสุขที่ใหญ่ทั่วโลกในปัจจุบัน ผลข้างเคียงของยา ยาหลายชนิดมีผลไม่พึงประสงค์ เช่น แอสไพริน อาจทำให้เกิดการระคายเคืองและเสี่ยงต่อการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ยาปฏิชีวนะบางชนิดอาจทำให้เกิดอาการแพ้หรือท้องเสีย จากการทำลายจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้ 3. การใช้ยาผิดวัตถุประสงค์ การซื้อยารับประทานเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์ การใช้ยาที่ไม่เหมาะสมกับอาการ เช่น ใช้ยาปฏิชีวนะรักษาโรคหวัดซึ่งเกิดจากไวรัส การใช้ยาเกินขนาดหรือนำยาของผู้อื่นมาใช้โดยไม่รู้ข้อบ่งชี้ที่ถูกต้อง 4. ข้อสรุป เคมีของยาเป็นศาสตร์ที่เชื่อมโยงความรู้ด้านเคมีกับการแพทย์ ยามีการออกฤทธิ์โดยตรงต่อโมเลกุลเป้าหมายที่สำคัญในร่างกายหรือเชื้อโรค ตัวอย่างยาที่ใช้กันทั่วไป เช่น ยาแก้ปวด ยาปฏิชีวนะ และวัคซีน ต่างมีหลักการทำงานทางเคมีที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม การใช้ยาที่ไม่ถูกต้องอาจก่อให้เกิดปัญหาร้ายแรง เช่น การดื้อยาและผลข้างเคียง ดังนั้นจึงใช้ยาอย่างมีความรู้ ภายใต้คำแนะนำของแพทย์และเภสัชกร เพื่อให้ได้ผลการรักษาที่ดีที่สุดและปลอดภัยต่อสุขภาพ